สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกฎหมายกับทนายวันชัย โดยอาจารย์วันชัย สอนศิริค่ะ
ศิรินทรา นิยากรครับ
ค่ะ
วันนี้คึกคักกันมากเลยนะครับ
ทำเหมือน เอาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีมันใกล้วันวาเลนไทน์
เอา โอ้วันแห่งความรัก
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
แสสี
โอ้
ไอลือเจ๊กนาง
อ๋อใกล้มาเหมือนกันตามกันมาตามกันมาใช่ไหมคะแต่ที่นี่วันเสาร์วันเสาร์สิคะวันเสาร์เที่ยงครึ่งที่เราพบกันนะคะ
จ้าจ้าจ้าวันตรุษจีนวันตรุษจีนวันตรุษจีน
ในรายการนี้กับที่ฟ้าวันใหม่ ซึ่งมีผู้สนับสนุนที่น่ารักมากๆนำเราทั้งสองคนเนี้ยมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ นั่นคือเครื่องดื่ม Star Infinity นะคะเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่มีความใส่ใจ มีความรักในเรื่องการดูแลสุขภาพ และน้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลอน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกาย มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ สั่งซื้อที่ 022949898 เราจะส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรีค่ะ ช่วยกันสั่งซื้อเยอะๆ รายการนี้จะได้อยู่กับ ฟ้าวันใหม่ไปนานๆนะคะสำหรับการส่งข้อความมาทักทายกัน หรือว่าจะสอบถามเรื่องข้อกฎหมายก็ 4642123 ฝากเรื่องเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นล่ะมาตอบเวลาที่อาจารย์จะเคลียร์เรื่องของ
ครับ
SMS ในเรื่องของข้อคำถาม
แต่วันนี้ ตอบสดเลยนะ
ใช่ค่ะที่ 023080130ถึง31 ค่ะ
ทุกคำถามมาเลยครับวันนี้ตั้งลำตั้งหลักกันให้ดีเลยตั้งกับเบรกที่3เนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ทำไมหนังสือพิมพ์เต็มเลยนะคะวันนี้
ก็วันนี้ตั้งใจจะพูดเนื้อข่าวต่างๆที่ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์เบื้องต้นนี่จะบอกศิรินทรา นิยากรและก็ท่านผู้ชมก่อน
ค่ะอาจารย์วันชัย สอนศิริว่าไปเลยค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นข่าวหนังสือพิมพ์เขาก็ลงนะศิรินทา
ค่ะ เรื่อง
นะฮะ เรื่อง ประเภทศาลฎีกาพิพากษาไม่จ่ายค่าชดเชยกรณีคนที่ชอบเล่น Facebook ชอบแชทเล่นไลน์ในที่ทำงาน
นี่ก็โสนะนะ ถ้าอ่านเหมือนกัน
<laughs> อ่านใช่ไหม
ถ้าอ่านว่า คือเขาก็ไปโวยวาย เสร็จแล้วปรากฏว่า มันผิดใช่ไหมคะอาจารย์นี้ผิดใช่ไหมคะ
เรื่องของเรื่องก็คือลูกจ้าง
ค่ะ
เวลาจะเข้างานบ่ายโมงหรือเข้างานตีว่าสัก 8:30 หรือ 8 โมง
คือเริ่มทำงาน 8:30 ว่างั้นเถอะ
ก็เริ่มเล่นตรวจไลน์ก่อน ใช่ป่ะไลน์นี่เวลาไปแล้วตอบไปตอบมานี่ล่อเป็นชั่วโมงไหม
มันหลายคนเนี่ยคนนั้นส่งมาเอาต้องต่อคนนี้
กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ล่อกันเป็นชั่วโมงไหมหรือลำพังแค่ดูนี่ก็ซัดเข้าไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะอาจารย์
แล้วถ้าเกิดถือตอบไปด้วยไอ้นู่นไอ้นี่นั่นด้วย
มันตอบไปตอบมาด้วยไงคะ
หรือบางทีบอกให้เปิดดูนั่นดูนี่อีก5 นาที3 นาที2 นาที
กินเวลาไปแล้ว
หรือบางทีดู Facebook อีก
ค่ะ
บางคนแชทนู่นแชทนี่อีกล่อไปเป็นชั่วโมง
ค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องอย่างนี้เกิดในที่ทำงานแห่งหนึ่งบริษัทหนึ่ง
ค่ะ
เฒ่าแก่เขาไล่ออก ศิรินทาเขาไล่ออก ถ้าเป็นบริษัทคุณผลิตยาหม่องยาดมยาลมยาหม่องเล่นไลน์กันเป็นชั่วโมง อะไรวะ คุณคิดดูถ้าพนักงานทุกคนตีว่า100 คนเนี่ยเล่นคนชั่วโมงเป็นเท่าไหร่
โอ้โหเสียเวลางาน กินเวลางานของเขา
เขาไล่ออก
ค่ะ
ให้ลูกจ้างบอกเฮ้ย
ทำไม่ถูก
ไล่ออกแบบนี้มันไม่เป็นธรรมเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
เพราะระเบียบนี่มันอาจจะบอกไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำอะไรเงี้ยแต่ไม่เห็นมีบอกเลยว่าตรงไหนห้ามเล่นไลน์ห้ามเล่นห้ามแชทห้ามดู Facebook ห้ามเล่น Facebook
ค่ะ
เอ๊ะ หาว่าเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมบอกเรียกค่าชดเชย
อือฮึ
ให้จ่ายค่าเสียหาย
ค่ะ
ศาลชั้นต้นพิพากษา ยกฟ้อง แปลว่าการที่คุณเล่นไลน์เล่น Facebook แชทกันในที่ทำงานเป็นชั่วโมงเนี่ย ก่อให้เกิดความเสียหายกับนายจ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนายจ้าง เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ไอ้หมอนี่มันก็อุทธรณ์ไปที่ศาลฎีกา
ค่ะ
ศาลฎีกาตรวจสำนวนตรวจสอบละเอียดยิบยับแล้ว ท่านบอกว่าการกระทำที่คุณมาเล่นไลน์มาแชทกันมาเล่น Facebook กันเนี่ยเป็นชั่วโมงนี่มันก่อให้เกิดความเสียหาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความเสียหายอย่างนี้เท่ากับว่าคุณจงใจก่อให้เกิดบริษัทเสียหาย เพราะนั้นให้นายจ้างเนี่ยเลิกจ้างได้ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
อืม
เป็นข่าวออกมาเร็วๆสดๆร้อนๆศิรินทา
ใช่ค่ะสดๆเลย <laughs> ก็เลยสด
คุณว่าไหม
ๆค่ะ
เพราะนั้นพนักงานลูกจ้างบริษัทห้างร้านสำเนียกเรื่องนี้ไว้เลย
นี่คือตัวอย่าง ที่น่ากลัวมากสำหรับคนที่มัวแต่เอาเรื่องของตัวเองมาปะปนกับเรื่องของงานอันนี้อันตรายมากๆนะคะ
จะได้รู้กันไว้เพราะในที่ทำงานเดี๋ยวนี้พอไปถึงนั่งปึ้งดูก่อน
มีชีวิตส่วนตัวเลยล่ะ <laughs> อย่า
แล้วเรื่องงานของ บริษัทเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนอันนี้ก่อน
ผมว่าเรื่องอย่างนี้ถ้าผมเป็นเจ้าของบริษัทนะ ให้เอาโทรศัพท์ไปเก็บไว้ก่อน
ต้องเก็บเลยนะคะ
เก็บเลย เที่ยงแล้วคุณค่อยมาดูกัน ให้เวลาพัก1 ชั่วโมงกินข้าวใช่ไหมคุณอยากจะดูอยากจะโทรอยากจะอะไรก็ตอนนั้นพอ 4:30 หรือ 5 โมงเลิกคุณก็เอาไป คุณว่าดีไหม
ทำเหมือนโรงเรียนประจำแล้วนะคะ <laughs> เข้าโรงเรียน
ผมว่าดีอ่ะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
เอานี่เป็นเรื่องนายจ้าง
ค่ะ
ลูกจ้าง
ค่ะ
แต่ศิรินทา แล้วข้าราชการ
เหมือนกัน
คุณว่าข้าราชการล่ะ เห็นไหมเนี่ย หนักข้อไหม
มากกว่า
ข้าราชการนี่ไม่เกรงอกเกรงใจใครเลยนะ ยิ่งระดับเป็นหัวหน้าระดับเป็นอะไรแล้วไอ้กฎหมายแรงงานเนี่ยไปใช้บังคับกับข้าราชการไม่ได้ด้วย
ไม่ใช่ เอาไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
เอา
มันคนละเรื่องเลยนะ เห็นไหมเนี่ยผมว่าทางราชการน่าจะต้องมีมาตรการออกมาเลยนะ
ค่ะ
ว่าในขณะทำงานเนี่ย โอ้โหข้าราชการคุณไปดูสิบางทีเราไปติดต่อราชการเนี่ยนะอย่างเงี้ยกันเลยอ่ะ คุณเห็นไหม สังคมก้มหน้าในที่ทำงานกันเลยมากด้วยแต่นี่บริษัทเถ้าแก่เล่นงานได้
มาก
เจ้าของผู้จัดการเล่นงานได้
แต่ราชการ
ราชการเนี่ยผมว่าหัวหน้าผู้บังคับบัญชานี่จะต้องเข้มงวดกวดขันกัน
ก็บังเอิญหัวหน้าเล่นด้วย
เมื่อเร็วๆนี้เรามีแต่
หัวหน้า
ที่ทำงานที่บอกไว้เลยเขาห้ามใช้อุปกรณ์ของที่ทำงานเนี่ย
ใช่ค่ะ
แชทกันดูไลน์ส่งเฟซบุ๊กอะไรกันหรือโพสต์ข้อความอะไรกัน
อ่า
แต่ประเภทนั่งกันอย่างนี้กินเวลาราชการเนี่ย8 ชั่วโมงศิรินทา 9:30 ถึงเที่ยงเอ้ยประทานโทษ
ค่ะ
8:30 ถึงเที่ยง
ครึ่งถึงเที่ยงค่ะ
คุณก็ทำไม่เต็มกันอยู่แล้ว หาวกันอยู่นั่นแหละนะฮะ
ถ้าสามหาวนี่แย่พกไม่ได้ด้วยค่ะ
<laughs> จริงหรือเปล่า กว่าจะทำกว่าจะอะไรเนี่ยทำให้ถึง 2-3 ชั่วโมงหรือเปล่า แล้วก็ตอนบ่ายอีกก็เหมือนกันกว่าจะขี้กว่าจะเยี่ยวอะไรกันขึ้นมาอีกเห็นไหม
โอ้ยอาจารย์พูดตรงอาจารย์พูดตรงไปไหม
กว่าจะเข้า เห็นไหมกว่าจะทำงานกันเสร็จกว่าจะเข้ามาทำงาน
อุจจาระปัสสาวะ ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง บ่ายสอง บ่ายสามครึ่งก็เริ่มขยับอีกแล้วเห็นไหม
ยัง 3 โมงไปแล้ว
<laughs> เนี่ยผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้น่าจะต้องมีหน่วยงานทางรัฐบาลออกมาเป็นนโยบายในการจัดการสักทีหนึ่ง
ก็เลยไม่แน่ใจเลยว่าเวลาทำงานของราชการเนี่ยตอนนี้มันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
8:30
ถึง
4:30
เหรอคะ
เออ
อ้าวเห็นไปแล้วเลิกแล้วค่ะ
ใช่
<laughs> ไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วค่ะอ๋อเหรอคะ
เอานี้เล่าให้ฟัง
ค่ะ
มาอีกเรื่องหนึ่งศิรินทา
ค่ะ
เรื่องการประชุมกันของแม่น้ำห้าสาย
ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้คือวันพุธที่ผ่านมา
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็เชิญแม่น้ำห้าสาย
ค่ะ
คือ 1 คณะรัฐมนตรี
ค่ะ
2 คสช.
ค่ะ
3 สนช.
นช ค่ะ
4 สปช.
ค่ะ
5 กรรมาธิการยกร่าง
ค่ะ
ผมเองนั้นก็ไปในนามของสปช.ด้วย
ค่ะ
ก็รายการต่างๆอาจจะพูดไปเยอะแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยู่ในเหตุการณ์นี่มีบางเรื่องบางประเด็นที่ผมคิดว่าอยากจะมาเล่าให้คุณศิรินทาและท่านผู้ชมได้รับทราบกัน
ค่ะ
ผมว่าสไตล์การประชุมของทหารนี่เขาก็มีสไตล์นะ
เป็นไงคะกังนำสไตล์ <laughs> อันนี้ทางหารสไตล์
<laughs> คือปกติแล้วการประชุมของซีกการเมืองเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะ
ค่ะ
เวลานักการเมืองหรือเวลาเราประชุมในสภาในกลุ่มกรรมาธิการหรือฝ่ายการเมืองประชุมเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นลักษณะของการประชุมประธานเปิดประชุมแล้วก็ปรึกษาหารือกัน
ค่ะ
คนนั้นแสดงความคิดเห็นคนนั้นคนนี้ แต่เวลาทหารประชุมเนี่ย
เป็นไงคะอาจารย์
มันเป็นลักษณะเหมือนทหาร คำ
ฟึบฟึบฟึบ
ก็คือ
ว่ามา
หน่วยขึ้นตรง
ค่ะอ่า
<laughs> ทหารก็มีหน่วยขึ้นตรงนะ
ค่ะค่ะ
อ้าวรายงาน รายงาน
ค่ะ
รายงานรายงาน
ค่ะ
แล้วประธานก็สโล
อ่า
มีปัญหาไหม
สรุป
มีปัญหาไหม
ไม่มี
นี่คือสไตล์ซึ่งผมเห็นเนี่ยนะ ผมว่า เท่าที่คิดเนี่ยนะถามว่าดีไหมก็โอเคนะ แต่สิ่งที่เราจะได้เนี่ยผมว่าเราจะได้จากฝ่ายอื่นน้อย
อืม
คือลักษณะของทหารเนี่ยเขาเป็นแบบนี้
ค่ะ
คือผมเองนี่เคยประชุมร่วมกับกลุ่มอื่นๆถ้าเคยเนี่ยมันเป็นลักษณะของการปรึกษาหารือกัน
หาข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลค่ะ
คุยกันแล้วเราได้ แต่สไตล์เนี่ยมันเป็นสไตล์แบบ ไปฝ่ายเดียว
อืมไม่มีการรับ
ฝ่ายอื่นๆก็ใครจะมีปัญหา มีปัญหาไหม
อืมไม่มีค่ะ อืม
เอาละแต่สิ่งที่ได้เนี่ยวันนั้นเนี่ยเป็นการกระชับการทำงานร่วมกันของแม่น้ำห้าสาย
มันก็เป็นการกระชับดีในส่วนนี้ก็ม
เป็นการกระชับว่า
ี
คือท่านบอกเลยว่าผมตั้งท่านทั้งหลายมา
ค่ะ
เพื่อต้องการให้ท่านทั้งหลายมาช่วยผมทำงาน
ค่ะ
อย่ามาทะเลาะกัน
อือฮึ
อย่ามาขัดแย้งกัน
ค่ะ
อย่ามากดดันกัน
ค่ะ
มีอะไร มาคุยกัน นี่ก็คือสิ่งที่ท่านต้องการสื่อ
ค่ะ
แต่อันหนึ่งศิรินทา ผมคิดว่าเป็นความห่วงศิรินทาก็ห่วงผมก็ห่วง และผมฟังดูแล้ว
คือเ
เขาเองก็ห่วง
รื่อง
ห่วงก็คือว่า เอ๊ะ เวลาปฏิวัติรัฐประหารมาเนี่ยมันอาจจะหยุด กลุ่มนู้นกลุ่มนี้ได้หยุดการตีกันหยุดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ แล้วถ้าเวลาไปแล้วล่ะ
อะไรจะเกิดขึ้น
ปล่อยให้มีการเลือกตั้งปุ๊บ แล้ว คุณคิดว่ากลับมาเหมือนเดิมไหม
ก็คงไม่พ้นอีหลอบเดิม ค่ะ
ผมฟังดูแล้วเขาก็ห่วง ผมคิดว่าความรู้สึกหัวใจทุกคนเนี่ยตรงกันเท่าที่ผมสื่อนะและประมวลออกมา คุณร่างรัฐธรรมนูญกันเนี่ยสวยสดงดงามเลิศหรูอลังการงานสร้างเลย คุณปฏิวัติมาเสร็จหนึ่งปีหนึ่งแล้วคุณก็สะบัดก้นไป เคยเห็นแหนไหม
ค่ะ
รู้จักใช่ไหมแหน
รู้จักค่ะรู้จักแหน
เคยเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหม
เอออยู่กรุงเทพก็รู้จักแหนค่ะ
พอแหนนี่คุณโยนหินไปตูม
ตู้มมันก็กระจาย
มันก็ยาย
ฮะ
เราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
ก็เข้ามาใหม่
ตัวเฮียก็มารวมกัน
แล้วเราจะกำจัดตัวเฮียได้ยังไง
เพราะนั้นตราบใดก็ตามเนี่ยถ้าคุณช้อนแหนไม่หมด
ช้อนเสร็จแล้วเนี่ยต้องเอาไปตากแห้งให้ตายด้วย
ให้เป็ดกินให้หมด
ใช่เอาให้เป็ดให้
แหนนี่เป็ดเขากิน
ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
คือต้องช้อนไปแล้วเอาไปให้เป็ดกินแต่คุณลำพังแค่คุณโยนหินไปตุ้ม
แวบ เสร็จแล้วก็แวบ
แล้วได้ประโยชน์อะไรไหม
ไม่มีประโยชน์เหนื่อยเปล่า
สมัยที่พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินทำการปฏิวัติ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ไปปีหนึ่ง
อ๋อเอาปฏิวัติด้วยเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
<laughs> จำไม่ได้
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เห็นไหม
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ก็เพียงแต่ว่าเห็นคนกำลังจะตีกัน
ก็เลย
เอ้
ไปเป็นกรรมการห้ามทัพ
ย
เป็นกรรมการห้ามทัพ
เบรกไว้นี่เอามือกันไว้อย่างนี้ปีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มือออก
อ่าฮะ
แล้วเป็นไงกลับมาตีกันอีก ได้ประโยชน์อะไรไหม ปล่อยให้มันตีกันไปตายเลยดีกว่าไหม
ใช่
มันจะได้จบไปเออมึงตีกันแล้วตายแล้วจริงไหม
จริงค่ะ
ไอ้นี่ไป
เป็นศึกห้ามทัพเฉย
ห้ามไม่เฉยกันไว้อย่างเงี้ยแล้วก็กลับ แหนเป็นไง
ๆก็มารวมกันอีก
ถามว่า คราวนี้บทเรียนจากพลเอกสนธิมีไหมบิ๊กบังมี
มีค่ะ
เพราะนั้นถ้าเขาทำลำพังแค่บอกเฮ้ย หยุดมาปีหนึ่งเสร็จแล้วก็ปล่อยเหมือนเดิมให้เลือกตั้งแล้วกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
คุณคิดว่าปฏิวัติแบบนี้ปฏิวัติไปหาอะไร
ก็อยู่ไปยาวๆทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยเราไม่ว่าหรอกถ้าเชื่อว่าถ้าหากว่าทำดีและเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยและประเทศชาติของเราดีขึ้นพัฒนาขึ้นน่ะ
วันนั้นได้มีการคุยกัน
ค่ะ
เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดแล้วก็เล่าให้คุณศิรินทาฟังแล้ว เนี่ยนี่เป็นความรู้สึกของคุณศิรินทาและพี่น้องประชาชนหลายคนเขารู้สึกอย่างนั้น
หลายคนเลยที่รู้สึกแบบนั้นค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ผมเองก็รู้สึกเฮ้
ค่ะ
ไอ้ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคำไทย
เฮ้ยเขาจะตีกันเนี่ยไปแค่เนี้ย แล้วก็เอามือลง
ๆไม่เกิดประโยชน์
มันจะต้อง อะไรสักหน่อยใช่ไหม
เขาเรียกต้องจัดการให้เด็ดเสร็จเด็ดขาด
ถ้ามีหัวก็เด็ดหัวหน่อย
<laughs> ใช่
เฮ้ย
เอาตัดที่ขาดเลยชับๆเลยดีไหม
ผมถึงบอกว่า เรื่องนี้เขาเองก็วิตกกังวล
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์บอกเขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมา ครอบครัวลูกเมียเขาก็ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
ใช่
แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราทำอะไรแล้วทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม มันได้ประโยชน์อะไร ใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันก็น่าคิดนะศิรินทานี่เราพูดกันแบบเป็นงานเป็นการเลยวันนี้ผมไม่มีลูกเล่นเท่าไหร่แต่
อ๋ออ๋อเหรอคะ
ในฐานะที่อยู่ในที่ประชุม
ค่ะ
คือ ในขณะเดียวกันศิรินทาก็ดูถ้าเราไม่มีเลือกตั้ง
ค่ะ
ทั่วโลกเป็นไงเขาก็จะมองเราเห็นไหมมันฮึมๆแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาก็จะมองว่าเอ๊ะ
พูด แล้วเคือง
เอาละคือแต่เราก็อยู่บนโลกใบนี้ศิรินทาเข้าใจไหมเราก็อยู่รอบบ้าน เราจะอย่างนั้นคนเดียวแต่ไอ้รอบบ้านมันมองเรายังไงเอาละ
เดือดร้อนอะไร
เอาละไม่เดือดร้อนแต่ว่า แล้วเราก็ให้สัญญาประชาคมไปแล้วว่าจะต้องเลือกตั้ง
ก็เลือกไง
นะ
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าตรงนี้ต้องคิดให้พอดี ประชาธิปไตยจ๋าเป๊ะเลย บ้านเมืองเป็นไง
เป็นไงล่ะที่ผ่านมาอุ้ยอ้างชูประชาธิปไตยกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วมันใช่หรือเปล่า
เละเทะไหม
โอ้ยจะเกือบจะไม่ไหวแล้ว
คือถ้าปล่อยให้ประชาธิปไตยจ๋าการเมืองเป๊ะทุกอย่าง 100% ปึ๊ก
แล้วปากท้องล่ะความเป็นอยู่ล่ะ
เห็นไหม ก็เละเนี่ยนะถ้าตราบใดเนี่ยเรามีประชาธิปไตยเต็มใบแต่ในขณะที่บ้านเมืองปั่นป่วนวุ่นวายสับสนโอลหม่าน เราเอาความสงบเอาความเรียบร้อยก่อนดีไหม
ดี เห็นด้วยค่ะ
นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอันนี้เป็นความคิดของผมนะ
ค่ะ
ตัวของคสช.จะอยู่ได้หรือไม่ได้หรือรวมทั้งคณะปฏิวัติจะอยู่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ว่ามีอำนาจอย่างเดียวแล้วมันจะอยู่ได้นะศิรินทาว่าจริงไหม
จริงค่ะอาจารย์
ตราบใดก็ตามถ้าคุณยังไม่สามารถจะดูแลเรื่องปากเรื่องท้องได้ จริงไหม
ค่ะ
คนเรานี่เรื่องปากเรื่องท้องสำคัญนะ
สำคัญสิคะเราจะอยู่ยังไง
เรื่องตูดเรื่องก้นนี่มันทีหลังได้จริงไหม
อันนี้มันมาก่อน
<laughs> เฮ้ยขอโทษนะเอ๊ะวันนี้ทำไมพูดชัดจัง
อ๋อก็มันมาก่อนนะคะปากก็ต้องทานข้าวเนาะ ค่ะอาจารย์
<laughs> ขอไป
<laughs> มันเป็นเรื่องชีวิตมันเป็นเรื่องของชีวิตค่ะอาจารย์ไม่มีอะไรมันเป็นเรื่องจริง
เพราะนั้นถ้ามีแต่อำนาจมีแต่ปืนมีแต่อำนาจเบ็ดเสร็จมีแต่กฎอัยการศึกแต่เราไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องได้
ค่ะ
เรื่องความเป็นอยู่เรื่องราคาสินค้าเกษตรกรเงินทองต่างๆเราไม่สามารถจะแก้ได้นะ
ก็เหนื่อย
ผมว่าเขาอยู่ยากเหมือนกัน
ยากยาก
ยากเพราะนั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว ต้องเอาอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยแก้ปัญหาชาวนาชาวไร่ให้ได้ ถ้าแก้ปัญหาของชาวสวนยางให้ได้ แก้ปัญหาความเดือดร้อนเรื่องปากเรื่องท้องของคนให้ได้ ผมว่าถ้าแก้ตรงนี้ได้ เรื่องอื่นเนี่ยขี้หมา ขออภัยนะวันนี้รายการเรากันเองหน่อย
ค่ะก็กันเองมาตลอดแล้วค่ะอาจารย์ก็ไม่เห็นมีวันไหนพิเศษสักที
นะฮะ เรื่องอื่นเนี่ยผมว่าเด็กๆเลย
ค่ะ
แต่เนี่ย ผมว่าพลเอกประยุทธ์ จะต้อง สำนึกหรือระมัดระวังสำเนียกในเรื่องตรงนี้
ค่ะ
จริงไหมคุณศิรินทา
จริงค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าถ้าเราจะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจัดการพวกปราบปรามใครจะป่วนบ้านใครจะวางระเบิดเราจัดการได้หมด แต่แก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องการเป็นอยู่ราคาพืชผลเงินทองไม่ได้ ผมว่าอยู่ลำบากนะ
ลำบาก
เนี่ยตรงนี้ ต้องคิดเป็นการบ้านและเป็นงานใหญ่ แล้วเรื่องอื่นเนี่ยที่เขาคิดกันอยู่ว่า มีอำนาจเสร็จแล้วปล่อยอำนาจให้มีการเลือกตั้งปื๊ดเลยเนี่ย ผมว่าอันนี้
ต้องคิดเยอะๆ
ต้องคิดเยอะๆแน่นอนเลือกตั้งมีแต่อาจจะต้องมีกระบวนการอะไรทำยังไงพูดได้ง่ายว่า บอกกันตรงไปตรงมาเลยนะศิรินทา
ค่ะ
ถ้าตราบใดคุณยังแก้ปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งไม่ได้ ตราบใดคุณยังแก้เรื่องการแบ่งสีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ได้ ตราบใดยังแก้เรื่องความปลองดองสมานฉันท์ไม่ได้ อุ้ย
<laughs> เอายาดมหน่อยเอาน้ำมันหน่อยไหม
จริงไหม
ใช่ค่ะ
ต้องดูแลให้เรียบร้อยไม่อย่างนั้นขอร้องอย่าเข้ามามีอำนาจ
ตอนนี้มันเข้าแล้วอะค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องฝากเรื่องไว้เท่านั้นเอง
ก็ใช่ไง ก็ฝากไงเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาในฐานะประชาชนในฐานะผมเองมีส่วนทั้งข้างนอกทั้งข้างในเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าอย่างนี้นี่คือเรื่องใหญ่เลยเพราะนั้นถ้าคุณแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ได้คุณจะใช้อำนาจของคุณเพื่อแก้ปัญหาของประเทศนี้เพราะประเทศไทยเวลาปล่อยเป็นประชาธิปไตยจ๋าแล้วคุณเห็นเป็นไงมันแก้อะไรได้ไหมเนี่ย
แก้ได้
แก้อะไร
แก้ไปทั่ว
แก้ผ้าแก้ผ่อนกันอย่างเงี้ยได้
คือเขายังไม่เข้าใจนะคะคำว่าประชาธิปไตยคือเนื่องจากพื้นฐานของการศึกษานี่สำคัญนะอาจารย์นะถึงบอกว่าถ้าหากว่าเขาแก้ไปทั้งระบบเลยเนี่ยเชื่อว่าคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันอยู่ในมือแล้วมันจะเป็นความสวยสดงดงามของประเทศชาติเราอยู่แล้วอะค่ะ
เหมือนที่ศิรินทาว่าต่างประเทศ มันจะกดดันมันจะยังไงก็ช่างหัวมัน มีประเทศในโลกนี้เยอะแยะไหมที่เขาไม่เป็นประชาธิปไตย
อ้าวแล้วเขาอยู่ได้ไหม
อเมริกาไปยุ่งอะไรเขาไหม
<laughs> กล้าไหม
คุณว่าไปหลายประเทศไหมที่เขาไม่ได้เป็นประชาธิปไตยตะวันออกกลางเยอะแยะไปมีไหม
มี ใช่มีเยอะแยะค่ะ
มีใครไปกดดันไปบีบคั้นไปบีบอะไรใครไหม
แล้วเขาจะมาบีบทำไมเนี่ย
เอ
เขาจะมาบีบทำไมเนี่ย
อ
นี่ไงเราถึงบอกว่า
เอาบ้านเรานี่ใกล้ๆเนี่ยคุณเห็นไหมเขาก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยสักเท่าไหร่ที่บางทีเราเห็นมีการเลือกตั้งเนี่ย
<laughs> ใช่ ค่ะ
เอาใกล้ๆแล้วไม่เอ่ยประเทศไหนหรอก แต่มันใช่หรือเปล่า
แล้วก็ไม่ใช่ประชาธิปไตย
แต่แล้วไปทำอะไรเขาไหมล่ะ
แล้วไปยุ่งไม่
แล้วทำไม
เห็นยุ่งเลยมันไปยุ่งกับประเทศไทยเนี่ย
แล้วทำไมจะต้องมายุ่งกับไทยเราอ่ะ บางคนก็ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน
ยุ่งซะจริงๆเลยเนี่ย
เนี่ย
เอาละเอาละ
ผมยืนยันได้เลยว่าถ้าเราเองอยู่ดีมีสุขนะปากท้องเราพออยู่พอกินได้ลดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้
ของเริ่มขึ้น ค่ะ
ผมเชื่อว่าคณะไหนก็อยู่ได้
ใช่
แต่ถ้าคุณมีอำนาจเบ็ดเสร็จแล้วคุณแก้เรื่องเหล่านี้ไม่ได้อย่าคิดว่าปืน
ระเบิด
จะเอาอยู่นะ
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยมีอำนาจแล้วผมอยากให้ใช้อำนาจนั้นในการแก้ปัญหาปรับปรุงประเทศนี้ล้างประเทศนี้กันทันทีมันเลอะเทอะมากแล้วนะ
เพราะเอาอยู่นั้นมีได้สมัยเดียว นะฮะที่เอาอยู่เนี่ย
ก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนะเปิดสายแต่ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมมีอีกหลายเรื่องเลยนะไม่ว่าจะพวกระเบิดป่วนเมือง
ค่ะ ช่วงหน้า ก็ ค่ะ ใช
ไม่ว่าจะพวกออกแถลงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้าความจริงเราก็พูดกันไปแล้วนะ
่ ค่ะ ก็มีก็เรื่องนี้วนเวียนอยู่ตรงนี้ค่ะมันก็ต้องมีการจัดการแก้ไขให้เกิดเป็นเรียกว่าเป็นระบบเป็นรูปเป็นรอยให้อยู่ในความพอเหมาะพอดี
เอา วันนั้นนายกเขาก็พูดเหมือนกันนะไม่รู้ว่าตอนจะเลิก
ค่ะ
ช่วยกันปฏิรูปหน่อย ทำไมวัดวารามพระสงฆ์องค์เจ้านี่เงินเยอะจัง
เนาะเห็นเดินไปนู่นไปนี่ไปทำอะไรเยอะแยะ
<laughs> เงินไม่เยอะจังวันนั้นพูดเนี่ย คุณนึกยังไงมัน
เอาคนเขาถามเขาก็นั่นเหมือนกันนะเดี๋ยวอาจารย์พูดเรื่องนี้ทาฟังหน่อยเพราะว่าหลายคนก็คงจะอยากทราบเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นอะไรที่เราจะต้องช่วยกันอยู่แล้วในการที่จะให้คงอยู่ได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจะอยู่ได้
ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
นี่แหละคนไทยนี่แหละค่ะพวกเรานี่แหละที่ต้องช่วยกันแต่ตอนนี้ให้อาจารย์พักซะก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะกับเรื่องราวที่เราจะต้อง ทำความต้องฟังทำความเข้าใจเรียนรู้
ครับ
และก็ปฏิบัติ
ครับ
นะคะขอบคุณสำหรับน้ำแร่ธรรมชาติ 100% มองเฟลอและเครื่องดื่ม Star Infinity นะคะผู้สนับสนุนที่น่ารักของเรานะคะสั่งซื้อที่ 022949898 ค่ะจะส่งฟรีถึงบ้านในเขตกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดชลบุรี จานิมบอกว่าอยากที่เขาอยากเก่งเหมือนเราสองคนค่ะเลยดื่มน้ำแร่มองเฟลอเยอะหน่อย
เหรอ <laughs>
<laughs> ถ้าดื่มเยอะนะคะเก่งกว่าทาและอาจารย์แน่นอนค่ะตอนนี้พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ